ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนด้วยครับสวัสดีนะแป๊ะด้วยครับผม
สวัสดีครับผมน้าแป๊ะนะฮะจากฟาร์ม MU-X นะครับ
อีซูซุเมโทร
อีซูซุเมโทรสาขาหัวลำโพงครับ
โอ้โหของจริง
เอานี้มาจากในเมืองต้องมาหานะให้นะจัดทรงให้ครับ
นี่ครับก็จริงๆแล้วนะแป๊ะนะฮะจะเป็นกูรูเรื่อง
เอาลำนี้มา
อีซูซุ
MU-X
MU-X
ครับ
มีประสบการณ์มากกว่า25 ปี
ครับผม
25 ปีอ่ะ
ครับ
อยากรู้อะไรปุ๊บถามน้าแป๊ะได้หมดเลย
ได้ทุกเรื่องครับ
ตอบได้หมดเลย
ได้ทุกเรื่องครับ
รุ่นนี้เป็นยังไงรุ่นนี้เป็นยังไง
ถ่วงล้อสลับยางก็ยังรู้นะครับ
รุ่น โอ้โห นี่ครับก็เป็นกูรูเรื่องจริงนะครับวันนี้
ครับ
เป็นเครื่องตัวไหนครับน้าแป๊ะ
อันนี้เป็นรุ่นแนะนำนิดนึงนะฮะตอนนี้อาจจะจำรุ่นไม่ได้แล้วนะครับเพราะหล่อขึ้นเลยMU-X
ครับ ครับ
Ultimate 3.0 4x2 นะฮะ
4x2
4x2 3,000 นะสี
เครื่อง 3,000ตัวนี้เป็นรุ่นเดียวกับรถผมเลย
3,000 ใช่ครับรุ่นเดียวกับน้าเลยแต่นี่เป็นสีเทาถ้าอีกเรียกสีคือสีเงินไอซ์เบิร์ก
ครับผม ไอเบิร์กใช่ไหม
เพราะเราขายทั่วโลก
อ๋อครับผมมาครับมาวันนี้ ลูกค้าให้น้าแป๊ะเลือกล้อ
เลือกครับเป็น Lenso Venom 6 ครับขอบ 18 นะฮะ Venom 6 นี่ข้อดีก็คือเป็นงานล้อเบา
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ที่น้าบอกว่าขับสบายเลย
ขับสบายครับประหยัดน้ำมันโครงสร้างดีรับประกัน5 ปีทุกอย่างดีหมดครับ
แล้วของ Lenso นี่ดีไม่ต้องถ่วงล้อเยอะเลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับ และอีกอย่างรัดด้วยอะไรนะยางโตโย
โตโย ST3
เป็นนิปปอนแท้นะฮะญี่ปุ่นแท้
ใช่ครับเป็นญี่ปุ่นแท้
ญี่ปุ่นแท้
นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะดูให้ดูช่วงล่างนะครับลำนี้เซ็ตช่วงล่างไปด้วย
ดูช่วงล่างนะฮะเดี๋ยวให้น้องเขาโพสต์ นี้ครับ
นี่ครับ ลำนี้ก็รอเซ็ตช่วงล่างด้วย Profender ครับ
Profender นะฮะ
Profender
อันนี้หน้าลงนิ้ว
หน้า Queen Series
ครึ่ง Queen Series
ลงหน้า 1.5 นะแปะ
1.5 ฮะ
1.5 นะครับส่วนในด้านหลังนะครับ
ดีมันดียังไงนะฮะอันเนี้ย
ใช่ใช่ใช่นะแปะ
ดียังไงนะครับ
คือตัวนี้ก็คือ ช่วยในเรื่องของการโยนการยุบการย้วยของรถนะฮะตัวนี้ก็คือ
อ๋อ ขับนิ่งขึ้นเลย
ทำให้รถแน่นขึ้น
แน่นขึ้น
นี่ครับทั้งหน้าเป็นโหลดหน้า 1.5 นะ
ครับ
ส่วนในด้านหลังนะครับด้านหลัง
ด้านหลังมาดูครับ
ด้านหลังก็เป็นตัวเป็นมิกกี้แบ็ก sub tank
ฮะ นี่ครับแทง
sub tank นี่ครับด้านหลังก็
ลง
โหลดด้วยสปริงครับสปริงหลัง2นิ้ว
ครับ 2 นิ้ว
2 นิ้วครับ
2 นิ้วลองโพสไปฮะ
สปริงหลัง2 นิ้วพร้อมตัวนี่เลยมิกกี้แบ็ก
2 นิ้ว
sub tank นะแปะ
ฮะ
sub tank
และอันนี้ทั้งเส้นมาเลยนะครับ
ใช่ใช่
อันนี้ FC นะฮะสั่งเลยฮะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีท่อด้วยใช่ไหมแปะ
ท่อฮะ ปลายไทเทเลยของ JTC
โอ้โห JTC
เป็นเลทแท้
อาเลแท้ครับก็เป็นแบรนด์ของ Giant ครับ
เขามาเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมครับนะอย่างนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับนะแปะ
แล้วอันนี้ก็ชายล่าง
แล้วก็ใส่ชายล่างด้วย
ชายล่าง
ชายล่างนะแปะแปลกนะก็คือชายล่างนี่ก็คือมองไปลักษณะคือแค่ตัวรถแค่นี้คือใส่ไปแล้วปุ๊บ
หล่อเลยครับ
ดูทำให้รถมีโดดเด่นขึ้นมาเลย
เท่เลย มารถนำเข้าเลยเนี่ย
ใช่ใช่ครับนะแปะนี่เลยครับ
มารถนำเข้าเลย
นี่เลยแล้วก็ สิ่งตัวหนึ่งนะฮะที่ขาดไม่ได้เลย
เดี๋ยวอย่าลืมฮะขอลายเซ็นนะต้องลายเซ็นนะ
อ๋อลายเซ็นต้องให้อยู่แล้วครับนะแปะนี่เลย
พอเสร็จแล้วต้องเซ็นก่อน ฮะ
นี่ครับก็สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลย น่าจะเป็นตัวคิ้ว
คิวใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
คิ้วไปไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป
ไม่ฮะดำด้านมันมาพอดีครับ
พอดี
ใหญ่ไปก็ไม่หล่อครับ
ไม่หล่อ
ไม่หล่อเกะกะ
นี่ครับ ก็ใส่คิ้วดำด้านน้าไปด้วย
แล้วพอใส่ไปนะฮะล้อพอดีเป๊ะเลย
พอดีครับ ก็จริง
ใช่
ๆ แล้วมองว่าถ้าเป็นออฟศูนย์นะแปะล้อมจะ
โอ้
ปูดๆนิดนึง
ต้องฟังนาเล่าฮะก่อนจะมาถึงจบอันนี้หลาย
โอ้โห กว่า
หลายเวอร์ชัน
จะลงตัวได้
กว่าจะลงตัว
ครับผม
โอ้โหน่าสุดยอดครับ
ขายดีมาก
ขายดีมาก
ครับผมก็มาดูชิ้นงานทางหน้าด้วยนะครับ
ครับ
ทางหน้านี่ก็ลูกค้าก็เลือกใส่เป็นตัวครอบ
ครอบ
ครอบ ตัวนี้เป็นลาย F1
ลาย F1
เป็นเพียวคาร์บอนบางๆครับ แล้วก็คือแปะเข้าไป
ใช่มันจะเป็นงานเบานะฮะแล้วก็ครอบเข้าไปเลย
แนบเนียน
แนบเนียนเลย
ครับผม
ถ้าเกิดมี3ชิ้นนะฮะข้างหลังF1 นะฮะข้างแล้วก็นี่ครับ
นี่ด้วยแล้วก็มีด้วยครับ
รอ
หล่อๆเลยฉ่ำๆนี่เลย
ช่ำๆครับ ทรง A
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นฝากระโปรงครับ
ฮะ KM Racing ฮะ
ครับผม
ทรง A
ก็เป็นทรง A
ทรง A
มาตรฐานแน่นอนครับนะแปะตัวนี้ก็คือรับประกันโครงสร้าง นี่เลยครับแข็งแรงแน่นอนครับ
แข็งแรง กันความร้อนด้วยนะครับ
ใช่ครับนะแปะใช่ครับ
เข้ากันเลยนะฮะ
ใช่ครับ อันนี้ลูกค้าพี่อะไรนะ
พี่อาร์ตฮะจากจังหวัดเพชรบุรีครับถ้าพี่อาร์ตชมอยู่นะฮะสวัสดีครับ
อ๋อ
ฝากเชียร์นะแป๊ะด้วยนะครับแล้วเชียร์น้าด้วย
<laughs>
<laughs> FC นะติดตามน้าตลอด
ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ไว้ใจนะแปะแล้วก็เอามาให้นะแต่งให้นะ
ครับ
คือรับรองได้ว่าคือสิ่งที่ได้ไปทุกอย่างมีการันตีและดีแน่นอน
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ทุกชิ้นงานเนี่ย
นะ
handmade นะน้าดูแล
ครับผม
ทำเองอย่างดีเลยครับ
ครับผมก็ฝากเบอร์นะแปะไว้ด้วย
ได้ครับฝากน้าแป๊ะฝากเบอร์นะฮะ inbox เข้ามาหรือเบอร์นะฮะ099 515 9263 ครับ ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะฮะปรึกษาได้ทุกเรื่องแล้วก็น้าแป๊ะพร้อมยินดีให้บริการนะครับ
ครับผมก็เป็นกูรูเรื่องสาย MU-X ของจริงนะครับ
ใช่ครับ
น้าแป๊ะก็ยังมาทำอยู่ที่น้าตลอดนะครับ
ของน้าแป๊ะนี่ของจริงแท้และแน่นอน
ครับผมก็ฝาก FC ด้วยนะครับ ใครที่อยากได้รถMU-X หรือสายครอบครัวนะฮะไปที่น้าแป๊ะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ Isuzu Metro
ครับแล้วของ เมโทรของน้าแป๊ะในนามอีซูซุเมโทรของเราเนี่ยนะฮะเน้นการบริการที่มอบให้คุณลูกค้าเพื่อนสมาชิกทุกท่านอย่างดีที่สุดครับ
ครับผมครับ ขนาด MU-X ผมยังไปออกที่เมโทรเลย
ใช่ครับ <laughs> การันตีได้เลยครับ
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับก็ขอบคุณน้าแป๊ะด้วยนะครับขอบคุณ FC ด้วยนะครับครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ